ก่อนจะจากกันไปมารับชมสาระดีๆจากทางไทยเบฟครับ วันนี้นำเสนอตอนชื่อว่า C ASEAN Consonant A Decade of Harmony A Journey to Expo 2025 ไปรับชมครับ
Assalamualaikum, selamat sejahtera. My instrument called rebana.
Hi, apa kabar? I'm from Malaysia. I play a Malaysia traditional guitar called gambus.
မင်္ဂလာပါ။ My specialized instrument is စောင်းကောက်။
எல்லோருக்கும் வணக்கம். I play the Bansuri and the Venu.
ในโชว์วันนี้เป็นการสำรวจความพร้อมของการที่จะต้องเดินทางไกลไปโอซาก้าเพื่อไปร่วมงานเอ็กซ์โปเนี่ยมันมีความน่าสนใจผ่านเรื่องของมิติดนตรี แล้วเราก็เลือกบทเพลงที่จะทำให้นักดนตรีอาเซียนไปจนถึงการสื่อสารศิลปะวัฒนธรรมในอาเซียนเนี่ยต้องรู้จักปรับประยุกต์รู้จักที่จะมีการปรุงแต่งให้มันเหมาะสม
การประสานเสียงที่เป็นอัตลักษณ์ของเสียงดนตรี 10 ชาติให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อฉลองการครบรอบ 58 ปีของการก่อตั้งภูมิภาค ที่งาน World Expo 2025 ณ นครโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น
I hope the asean Consonant will do really great and will share what does ASEAN culture means, and also at least audience in Japan, they will learn the uniqueness of and the beauty of ASEAN music and ASEAN culture through this ensemble.
ไทยเบฟร่วมสืบสานมรดกวัฒนธรรมอาเซียน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน